ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เมนูวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำปลาผัดขึ้นฉ่ายแบบง่ายๆกันนะคะ นำปลามาล้างให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำ เมื่อล้างเสร็จแล้วนำไปเช็ดให้แห้ง หรือทาแป้งทอดกรอบบางๆ เพื่อเวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ตั้งกระทะรอให้น้ำมันร้อน นำปลาลงไปทอดได้เลยนะคะ ไฟที่ใช้ทอดใช้ไฟกลางนะคะ หมั่นเช็คดูปลาที่เราทอดนะคะ ถ้าเราไม่เช็คปลาอาจจะไหม้ได้ พออีกด้านสุก ก็กลับ ชิ้นปลาได้เลยค่ะ ถ้าสุกตามความต้องการแล้ว ตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมา เรามาหั่นพระเอกของเรานั่นก็คือ ขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็ บุบกระเทียมทุบๆๆ แล้วก็หั่นพริก เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามความต้องการเลยค่ะ จากนั้นเราใช้หม้อที่เราทอดปลานะคะ เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปตามด้วยซอสหอย ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลเล็กน้อย ผงปรุงรสจักหน่อย ขั้นตอนต่อมา เรานำแป้งมันผสมน้ำ หรือใช้แป้งข้าวโพดแทนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งมัน แป้งมันผสมน้ำ จะทำให้น้ำซอสเราเหนียวข้นมากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่พริกและผักขึ้นฉ่ายที่หั่นเตรียมไว้ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายใส่ปลาที่เราทอดลงไป ผัดอีกเล็กน้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บหลายค่ะ